ความสุขอยู่ที่ไหน นี่คือหัวข้อการบ้านของผม มันไม่ต่างอะไรกับการงมเข็มในมหาสมุทร ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตาของความสุขเป็นยังไง ถามใครต่อใคร คำตอบของคนแต่ละวัยก็แตกต่างกัน ป้าบอกว่าความสุขอยู่ที่บ้าน พี่สาวบอกว่าอยู่ในศูนย์การค้า น้าคนนี้บอกว่าที่โรงแรมก็มีนะ ของครอบครัวนั้นอยู่ในเมนูอาหาร พี่ชายข้างบ้านบอกว่าอยู่ที่การเฝ้ามองสิ่งที่ใฝ่ฝัน อาคนนี้เด็ดสุดอยู่ตรงหลุมที่สิบแปด ตกลงความสุขนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ ผมเกือบจะหมดหวัง จนผมได้คุยกับแม่ สำหรับแม่ ความสุขมีอยู่หลายที่ แม่พูดแล้วกวาดตามองรูปครอบครัวของเราในที่ต่างๆ เมื่อครั้งที่เราเคยอยู่กันพร้อมหน้า ผมเห็นแม่อมยิ้ม แล้วถามแม่ว่ายิ้มทำไม แม่ตอบว่าก็แม่มีความสุขไง แม่ผมนี่ฉลาดที่สุดในโลกเลย ความสุขอยู่ที่ไหน ถ้าเจอคำถามนี้ในข้อสอบ คำตอบอยู่ที่ตัวเลือกสุดท้าย ถูกทุกข้อ ความสุขเดินทางไปทุกที่ มีกันได้ทุกวัย และเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนช้อปปิ้งกับเพื่อนๆ ขณะที่กำลังจิบชาอยู่ที่บ้าน ตอนที่ได้เดินทางไปในสถานที่ใหม่ๆ ระหว่างการกินอาหารอร่อยๆ กับคนที่เรารัก ตอนที่กำลังจะได้เป็นเจ้าของสิ่งที่ฝันมานาน หรือในขณะที่กำลังไล่หวดลูกกลมๆลงหลุม ที่ไหนมีความสุข ที่นั่นก็จะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกิดขึ้นที่มุมปาก ซึ่งเรียกว่ารอยยิ้ม และรอยยิ้มนี่เอง คือร่องรอยสำคัญที่จะบอกเราว่าความสุขอยู่ที่ไหน ก็คงคล้ายๆกับเพลงที่พ่อเคยเปิดให้ฟัง ที่บอกว่าความรักอยู่ในอากาศ ผมว่าความสุขก็คงล่องลอยอยู่ในสายลมไม่ต่างกัน ไม่เชื่อลองหันไปมองรอบๆตัวสิ เห็นร่องรอยของความสุขปรากฏอยู่ที่ไหนบ้างหรือเปล่า เอ็ม บี เค Group ความสุขของทุกวัย